สวัสดีคุณครูชวลิตเป้ามาสายและก็สวัสดีเพื่อนๆที่อาจจะเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ดิฉันนางสาวสุวิมลเฟืองผึ้งชั้นม ห้าทับหกเลขที่ ยี่สิบแปด วันนี้จะมา present เอ่อเกี่ยวกับอินโฟกราฟิกที่เราได้ทำไปนะคะ เกี่ยวกับเรื่องวิวัฒนาการของศาสนานั่นเอง วิวัฒนาการของศาสนานะคะ แบ่งออกเป็น สี่ หัวข้อหลักๆ ใหญ่ๆ ก็คือมีวิญญาณนิยม ธรรมชาตินิยม เทวนิยม แล้วก็อเทวนิยมนะคะ ก็จะมีสี่หัวข้อนี้ วิญญาณนิยมก็คือ ความทางศาสนาที่ว่าวัตถุสิ่งของสถานที่เนี่ยต่างมีจิตวิญญาณนะคะ แล้วก็ มีเจตจำนงที่แบบเฉพาะตัว และเอ่ออย่างเช่นพวกที่เคารพนับถือหมอ
ผี เคารพนับถือเอ่อตุ๊กตากุมารทอง ตุ๊กตาลูกเทพอะไรอย่างงี้นะคะเขาก็เขาก็เชื่อว่ามันมีจิตวิญญาณอยู่ข้างในนั้นนะคะเขาจึงนับถือ ส่วนก็พวกเครื่องรางของขลัง
วิญญาณนิยมนะคะ เป็นระบบความเชื่อของเอ่อมนุษย์สมัยยุคบรรพกาลเลยนะคะ ก็คืออยู่มานานมากและหลายหมื่นปีก่อนนะคะ และเป็นความเชื่อที่เกิดมาก่อนมนุษย์จะได้เอาความเชื่อของตนในเรื่องนี้มาพัฒนานะคะ จนกลายเป็นศาสนา ก็คือยุคเอ่อเอ่อวิญญาณนิยมเนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็น อยู่กับมนุษย์ยุคแรกๆเลยนะคะ ไปนะคะก็จะเป็นธรรมชาตินิยมหรือสัพพเทวนิยมนะคะ เชื่อว่าธรรมชาติกับพระเจ้าเนี่ยเป็นสิ่งเดียวกัน ผู้ที่เชื่อในธรรมชาติเทวนิยมเนี่ยจึงไม่มีแนวคิดที่จะเชื่อในเรื่องพระเจ้า เทพเจ้าที่เป็นตัวบุคคลนะคะ มีรูปร่างเป็นมนุษย์ จึงนับถือบูชาธรรมชาติเช่นต้นไม้ แม่น้ำ พระอาทิตย์ พระจันทร์ ภูเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความมีอยู่และความและลักษณะของโลกที่ไม่ต้องอาศัยพระเจ้านะคะ หรือภาวะเหนือธรรมชาติ นักศาสนานิยมสมัยก่อนเนี่ยกล่าวว่าพระเจ้าไม่มีนอกจากพระเจ้าที่มนุษย์ของเรามนุษย์เราเนี่ยสร้างขึ้นมาเองจากจินตนาการนะคะ นิยามเนี่ยก็เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างเหตุการณ์ทุกอย่าง เอ่อมีมูลมาจากธรรมชาตินะคะ มากกว่าสิ่งเหนือธรรมชาติ จักรวาลเกิดขึ้นมาจากธรรมชาติ มากกว่า ที่แบบพระเจ้าจะสร้างโลกอะไรอย่างนี้นะคะ คือเขาเนี่ยค่ะเขาเชื่อว่ามนุษย์เนี่ยเกิดขึ้นด้วยธรรมชาตินะคะ แล้วก็มีจุดหมายปลายทางหรือว่าจุดมุ่งหมายเนี่ยตามธรรมชาติไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นเทวนิยม เทวนิยมเนี่ยเชื่อว่าพระเจ้าเนี่ยหรือว่าเทพเจ้านะคะเอ่อเป็นบุคคลมีอำนาจเหนือการปกครองโลกจัดการกับโลกได้นะคะ และก็ยังเชื่อว่าพระเจ้าเนี่ยเป็นบุคคลที่สูงสุดนะคะ จึงเคารพนับถือบูชาพระเจ้า แล้วก็เชื่อว่าพระเจ้ามีจริง เช่น ศาสนาคริสต์นะคะ ก็นับถือพระเยซูนะคะ แบบว่าเป็นศาสดา แล้วก็อิสลามเนี่ยก็นับถือพระอัลเลอฮ์นะคะ เป็น เป็นพระเจ้าเป็นเหมือนแบบจุดสูงสุดนะคะ ก็คือเขาเชื่อว่าพระเจ้าเนี่ยแบบว่าอืมเป็นคนที่สร้างโลกสร้างมนุษย์นะคะ แล้วก็ เอ่อ มีพลังเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็เขายังเชื่อว่าพระเจ้าแต่ละพระเจ้าเนี่ยเอ่อแต่ละของศาสนาเนี่ยก็มีพลังที่แตกต่างเหนือกันไปนะคะ เหมือนแบบ มีพลังที่แตกต่างเหนือกันไปเยอะมาก ไปนะคะเป็นอเทวนิยม อเทวนิยมเนี่ยเป็นทัศนคติที่ไม่เชื่อว่ามีพระเจ้า และก็เชื่อในกฎธรรมชาติตรงข้ามกับเทวนิยมนะคะ ซึ่งมุมมองซึ่งแบบเป็นมุมมองที่ว่าแบบมนุษย์เนี่ยยังไม่อาจพิสูจน์ได้ว่าพระเจ้าไม่ไม่เชื่ออะไรเลย เขาแบบคิดว่าเออแบบ เป็นสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้ว่าแบบเออพระเจ้าคือใครพิสูจน์ไม่ได้ไม่มีตัวตนนะคะ ก็คือเขาจะเป็นศาสนาที่ไม่เชื่อเรื่องเอ่อพระเจ้าอาเทวานิยมนะคะ ก็เหมือนแบบ ก็คือ เหมือนประมาณว่าเขาไม่เชื่อนะคะ เขาเหมือนเชื่อในตัวของเขาเองว่าแบบ เออเขาเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นมาจากตัวของเขาเองนะคะ ไม่ได้เกิดขึ้นมาจากพระเจ้า หรือว่าธรรมชาติก็คือเขาเหมือนเขาเชื่อ เอ่อแบบว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำเนี่ยมันเกิดขึ้นจากตัวเขาเองนะคะ ไม่จำเป็นต้องมีพระเจ้ามาคอยช่วยนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ก็อเทวนิยมจึงไม่ ไม่เอ่อไม่เชื่อเรื่องพระเจ้า ไม่เชื่อเรื่อง ธรรมชาติ ไม่เชื่อเรื่องอะไรพวกนั้นนะคะ ก็คือหมายเขาเชื่อในตัวของเขาเอง หวังว่าคลิปของเราเนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้ทุกคนให้เพื่อนๆที่อาจจะแวะเข้ามาดูนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามาดู วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย